แต่เออทำงานตอนนั้นอีเวนต์เยอะอะไรบ้าง แต่เห็นบอกว่าไม่มีเงินเก็บเลย
ก็ คือเราไปอยู่กรุงเทพเนี่ยเราไม่มีบ้านนะบ้านเช่าข้าวซื้อ
ค่ะ
รถก็ต้องออกมา
อืม
มันก็ต้องผ่อนไปอะไรไปอยู่กันไปอย่างนี้
อืม
ก็อาศัยเงินละครซิทคอม ก็เดือนหนึ่งก็สี่ตอนสี่ตอนสี่ตอนมันก็หมุนไป
ค่ะ อืม
อ้าวลูกก็ออกมาทีละคนสองคนส่งเรียนไปอะไรไปก็ต้องใช้เงินไปเรื่อยไง
คือค่าใช้จ่ายมันเยอะด้วย
เยอะ
มันเยอะ
อืม
คือตอนนั้นน่ะก็ยังอยู่กันได้ เพราะว่าอ่ะเหมือนกับว่าเราก็ยังเลี้ยงครอบครัวได้
ใช่ใช่มันมีซิทคอมไง
ทำได้ อืม
มีซิทคอมอยู่
แต่ปัญหาเกิดขึ้นคือพอเล่นซิทคอมไปเห็นบอกว่าเล่นไปเล่นมาเริ่มต้องรู้สึกไม่สบาย ต้องใช้ถังออกซิเจนในการบางทีต้องแบบเหมือนเล่นเสร็จต้องมีถังออกซิเจนรออยู่อย่างนี้เลย
ไม่ทันเสร็จด้วย
อ้าวเป็นยังไงช่วยเล่าหน่อยได้ไหมครับพี่
ไปเล่นละครเวทีไง
อ่า
ก่อนจะถึงบางรักซอยเก้า
อืม
ชื่อเรื่องอ่ะก่อนจะถึงบางรักซอยเก้าประมาณ หลายรอบหลายรอบมาก ก็ไปเล่นพอไปเล่นปั๊บ ที่ละครเวทีอ่ะมันไม่เหมือนละคร
มันใช้พลังเยอะนะ
หนึ่งเช้ามาก่อนเล่นใช่ไหมต้องมีวอร์มต้องมีอะไรเปิดจงเปิดจุกอะไรวุ่นวายไปหมดคือตาม
ค่ะค่ะ อ่า
ไอ้ทักษะของครูสอนเขาอะ
ค่ะ
ต้องออกวอร์มต้องอะไรกันฮูฮาวูวีอะไรเงี้ยนะต้องตั้งเสียงอะไรเงี้ยเพราะละครเวทีมันต้องตะโกนดังอะ
<chuckles> อืม ใช่
ต้องใช้เสียงเยอะต้องสาดจากตรงนี้ไปถึงคนที่อยู่แถวหลังโอ้โหอลังการงานสร้าง
อืม มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราเหมือนกันใช่ไหมคะตอนนั้น
ใหม่เลยโอ้โหแต่พอซ้อมอย่างเดียวนี่ก็ นอนนอนในฝันเลยนะ นอนในฝันเลยต้องต้องจำให้ได้
รู้
ออกกี่ฉากม้วนไปตรงไหนแล้วเวทีหมุนด้วย
อ่ะ
ขึ้นไปแล้วตรงนี้ตรงนี้ แล้วเล่นใหม่ๆ เข้าคู่กับป่าแท่งเลยป่าแท่งเอามาจับจับเหวี่ยงเลยโอ้โหจับเหวี่ยงแล้วเวทีมันหมุนแล้วต้องลงให้พอดีเปรี้ยวปะหนักๆป่าแท่งเขาบอกอันนี้ยังไม่เหวี่ยงดีกว่าเอายืนเฉยๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียหมูตาย
เนี่ย <laughs> คือแค่ต้องจำ
โอ้
blocking เขาเรียกจำจุดที่ต้องยืนก็ยากแล้ว
บล็อกใช่ มันไม่ใช่เวทียืนเฉยๆอย่างงี้พอเข้าไปปั๊บเวทีมันต้องหมุน
อืม หมุนอีกอ่า
หมุนปั๊บแล้ววิ่งไปขึ้นเวทีธรรมดาตามตูดกันขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
อ่า
โอ้โห
เหนื่อย
เหนื่อยดิ
เอาแล้วอันนั้นเป็นตอนแรกเลยที่เราเริ่มรู้สึกไหมว่าสุขภาพเราไม่ไม่ปกติ
ใช่ใช่ใช่ ใช่พอเริ่มเล่นสักรอบสองรอบเอ๊ะไม่หายใจเหนื่อย
อืม
เพราะถ้าศุกร์เสาร์นี่มันก็จะเล่นสองรอบใช่ไหม
สองรอบ อืม
พอเล่นแล้วคนอื่นเขาขึ้นไปนอนข้างบนนี่ไม่เลย ปูเสื่อข้างข้างเวทีเลยนอนตรงนั้นเลยเหนื่อยนอนหายใจเหนื่อยเอ๊ะทำไมเหนื่อยจังวะ
อืม
หอบหอบ เหนื่อยเหนื่อยหอบหอบยังไงวะก็เล่นไปเรื่อยๆ จนจนครบอ่ะ จนจบจบละครเวทีก็กลับมาอยู่บ้านตอนนั้นอยู่มินบุรี
ค่ะ
ก็ไม่เหนื่อยจังถามแฟนเหนื่อยแม่ไม่พ่อเหนื่อย
เราในฐานะคนใกล้ตัวเราสังเกตอาการของเฮียหมูไหมว่าเอ๊ะดูแบบผิดปกติไปดูเขาดูเหนื่อยกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเขายังไม่ถึงชั้นที่ตัวเองอยู่เลยเพราะจะอยู่ชั้นสาม
ค่ะ ค่ะ
บางทีเขานั่งพักอ่ะเขาเหนื่อยเอ๊ะเขาเป็นอะไรอายุก็ยังไม่ได้มากมายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตอนนั้นประมาณสักเท่าไหร่นะ สามสิบสี่สิบ
เฮ้ยหลักสี่แล้ว
<chuckles>
นี่หลักสี่จะออกบางเขนแล้วเหรอเนี่ย
เออใ
ตอนนั้นอ่ะ
<chuckles>
ช่ ๆ จะออกบางเขนแล้ว
เฮ้ย
แล้ว แล้วแล้วเราเอะใจยังไงไหมคะ
เออ
หมายถึงแบบ เฮ้ย ไปตรวจหน่อยไหมพ่อ หรือว่าอะไร ได้ ได้บอกอืม
ก็ ก็เคยแนะนำ คือเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยชอบตรวจสุขภาพ
ค่ะอืม
เป็นคนไม่ค่อยชอบ บอกว่า รู้ ถ้าไปตรวจต้องเจอนู่นเจอนี่ อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้ว แล้วอะไรที่เป็นจุดที่เรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ฉันต้องไปตรวจแล้ว ไปหาหมอดีกว่า
อืม ไม่มี มีอยู่วันหนึ่งที่นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
พอนั่งกินข้าวไปมือเขาจะชา เขาจะชาแล้วแบบเหมือนหายใจไม่ออก
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ก็เลยว่า
มันดังฟิต
ก็เลยบอกว่าให้ไปหาหมอ
ฟิต
โอ้
ไหม ก็เลยพาไปโรงบาล ก็ถึงรู้ว่า
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลไปเช็คปั๊บไปโรงพยาบาลนั้นเขาบอกมันยังไม่ละเอียดดี
เป็นหัวใจรั่ว
อืม
ก็เอ็กซเรย์ ก็หมอเข้าไปส่องเอามาให้เราดูนี่เฮียหมู ป้าอะไรครับเนี่ยดำๆอะไรเนี่ยเขาชี้ดูเลย
เออ
นี่หัวใจคุณ นี่นะมันรั่วแล้วมันไอ้นั่นนะไอ้นั่นมันอะไรยังไงมั่งไม่รู้นะ
โอ้โฮ
ลิ้นหัวใจอะไรเนี่ยรั่วอะไรเงี้ยบอกฮะ
โอ้โฮ ลิ้นหัวใจรั่วเลย
รูรูมันเริ่มใหญ่ขึ้นเราถึงว่าอะไรหายใจหายใจมันดังฟีดฟีด
ค่ะ
แล้วทำไงครับหมอ ต้องผ่าตัด
อืม
แล้วถ้าไม่ผ่า ก็คุณก็อยู่ได้ แต่ก็ ไม่รู้กี่เดือนนะ
อุ๊ย
แล้วแต่คุณถ้าไม่ผ่าก็ไม่เป็นไร
อา
แต่มันอยู่ได้กี่เดือนหมอก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าคุณเหนื่อยมากแล้ว
อืม อืม
บันไดแค่ สองสามขั้นนี่เดินต้องพักแล้วอะ
อื้อฮือ
เอาแล้วแล้วถ้าคุณจะตัดสินใจผมให้เวลาคุณ เวรละ เวรละ
ตอนนั้นกลับไปคุยกันไหมคะพี่หน่า
กลับมาบอกเมียดิออก
ก็คุยอะค่ะเพราะว่า
อา
มาบอกเมียเลย
ลูกชายคนเล็กยัง ยังเล็ก ๆ อยู่ได้ขวบหนึ่งพอดีตอนนั้นยังยัง
ตอนนั้นยังไม่มี
ยังไม่มีน้องเอย
อ๋อ
ยังไม่มีรักเอ่ย
ยังยังไม่มีน้องเอย
อ้อๆๆ
มีแต่พลพรรค
ค่ะ
ๆค่ะ
ตายแล้วลูกเราก็ยังเล็ก
พลพรรคยังเล็กๆอยู่
ๆ อยู่ แล้วอีก สอง คนก็ยังกำลังเรียน
ค่ะ
ประถมกันอยู่
อืม
ก็เลยแบบเครียดร้องไห้เหมือนกันน่ะ